เอาสวัสดีครับก่อน
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
วันนี้จะไปเที่ยวนะครับ
หนูชื่อเด็กชายอะไร
วันนี้ไปเที่ยวนะคะเนี่ย
ไปเที่ยวที่ไหน
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวสวนสัตว์เอ้าแน่ไปขี่อะไรอยู่หลังพญานาคนะฮะ
ก็มันสวยเนาะ
วันนี้พาน้องต้นน้ำมา ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดสระบุรี มาส่งวัวเสร็จก็แวะข้างทาง
ขี่แหว
ไหน
ไม่ดูกล้องเลย
ขี่อะไรอยู่
ขี่พานาน่า
พาเพื่อนเพื่อนมาเล่นด้วย
เออบอกบอกเพื่อนด้วยว่าเราทำอะไรอยู่
เราขี่พานาน่า
พญานาค พญาพญานาคสีอะไร
ขี่ สีเขียว
สีเขียวด้วย มีกี่ตัว
สองตัว
สองตัว
ช้างด้วยนะ
โน่น อันนี้คือแม่ต้นน้ำ แม่ต้นน้ำ
หนูก็มีพันธุ์นาค
สีสีเสื้อแม่สี
มีต่อสู้
สีเสื้อแม่น้องต้นน้ำสีเดียวกันกับช้างเลย กลมกลืนกลมกลืนเขาเรียกกลมกลืน
เขาเรียกคนอื่น
เออสีกลมกลืน
ตัวใหญ่
ทำไม
เขาก็จะปั้นไว้นะ
ทำไมคะ
ปั้นแบบเหมือนขึ้นมาจาก
อันแหลมด้วยอ่ะ
จากน้ำ นะครับเนี่ย
ทำไมมันมีอันแหลมแหลมอ่ะ
อันนี้เขื่อนป่าสัก เขื่อนป่าสักครับ นี่แหละเขื่อนป่าสัก
วิธีทางกว่า
เขื่อนป่าสัก มาวันนี้น้ำน้ำขุ่น เจอตัวอะไร
ตัวมังกร
นี่มันคือตัวอะไรนี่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  มาทักทายต้นน้ำแล้ว นี่ไงนะนะ ทิกทักนี่นะ
พี่กิ้งก่านี่เอง
นี่ไง เนี่ยเนี่ย
ไหนอะ
โน่นวิ่งขึ้นไปแล้ว
พี่กิ้งก่า
เออกิ้งก่าวิ่งขึ้นไปแล้ว
ขี่พันธุ์น่ากว่า
เออขี่พญานาคดีกว่า
<laughs> ก็สนุกจังเลย
อย่างเลยชวนเพื่อนมาดูมาเที่ยวด้วยนะ
สนุกเก่งเลย
<laughs> เย้ อุ้ยมด
ไหน
เนี่ยอยู่ตรงหลังมันเนี่ย มดอยู่ บนหลังปานาน่า พาหน้า
พญานาค
พระหลังหน้า
วันนี้ชอบไหมล่ะต้นน้ำ ชอบไหม
ชอบ